สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับผมครับแคมเปญดอยโตโยต้าโปรโมชั่นครับที่ปรึกษาการขายของโตโยต้าอยุธยานะครับวันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่ผมทำมาเพื่อคุณลูกค้าที่สนใจรถยนต์โตโยต้านะครับคันนี้นะครับเป็นแคป Z Edition นะครับลองดูครับตัวนี้นะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ สามพัน บาท ผมก็จะมีตัวล้อแม็กซิ่งใส่ให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับน็อตล้อหรือว่าตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับเลือกได้ครับลองมาดูภายในครับ ต้องบอกก่อนรุ่นนี้นะครับสามารถเลือกเกียร์ได้นะครับ เกียร์เนี่ยจะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์กระปุกอย่างคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย มาพร้อมเครื่องเล่นนะครับ วิทยุติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้เป็นภายในสีดำนะครับ มีสีเดียวเลย แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมอยากให้คุณลูกค้าที่สนใจรถยนต์โตโยต้านะครับทักเข้ามาสอบถามข้อมูลในเพจของผม หรือว่าโทรหาผมก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เนื่องจากช่วงนี้นะครับใน Facebook ไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆแน่นๆเลยเนี่ยโทรมาสอบถามหรือว่า inbox เข้ามาถามผมได้เลยนะครับ ผมยินดีดูแลให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะแคปรถกระบะ สี่ ประตู ตัว Z Edition ตัว Prerunner รถตู้ รถเก๋งยาริสเอทีผมมีหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ สามพัน บาทนะครับ อยากได้เงื่อนไขอะไรทักมาหาผมในเพจนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ